สวัสดีครับ ผมโก้มิตซูเอเบิลปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมตัว Triton ตัว cab เตี้ยหน้าดุนะครับ ตัวนี้ราคา 647,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพามาชมว่าคันนี้แต่งอะไรมั่งนะครับ รุ่นนี้มีแค่ 3 สีนะครับผม มีสีขาว สีส้ม แล้วก็สีดำนะครับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ ตัวนี้ ของ S Sporty นะครับ ออกแบบได้สวยงามลงตัว แล้วก็ครอบกระจังหน้าสีแดงดำครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ติดตั้งให้มาจากโรงงานเลยตัวนี้ ไฟตัดหมอกมีนะครับ ชมใกล้ๆก็ได้นะครับ ดุมาก ล้อมาสีดำเลย ถ้าเป็นตัวแคปตัวธรรมดาจะเป็นสี two-tone นะครับ กระจกสีดำตัดแดงนะครับ เป็นตัวครอบครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างครับ ของสปอร์ตี้เหมือนกัน roll bar แบบครึ่งท่อนนะครับ ติดกระบะหลัง ออกแบบลงตัวครับ ส่วนด้านท้ายครับ สเกิร์ตทรงดุๆครับ มีนอกเหนือจากนี้ติชมแนะนำได้นะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสนใจทักบอกได้เลย ออกแบบได้สวยมาก roll bar หลังนะครับเอ้ยแก๊ปหลังคาโทษทีครับแก๊ปหลังคาหลังทรงใหญ่ครับ มีให้พร้อม ลูกค้าอยากได้แบบนี้ทักเข้ามาได้ครับ มิตซูเอเบิลเราจัดให้ ด้านในแคปหลังกว้างๆครับตัวนี้ ดูภายในครับ มีหน้าจอเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ มีวิทยุ ฟังบลูทูธได้ครับ เสียบ USB เล่นเพลงได้นะครับผม เครื่องเสียงก็ใช้ได้ครับ เสียงดีมาก ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับฝากโปรโมชั่นไว้เลย ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ 9,900 บาทเท่านั้นนะครับแต่งหล่อแต่งเต็มแต่งซิ่งได้เลยครับ เพียงแค่ 9,900 บาทเท่านั้นครับผม ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้แต่งสวยแต่งดุไหมครับ ล้อเดิมๆนะครับคันนี้ถ้าอยากได้ล้อแต่งก็สามารถคุยกับที่ปรึกษาการขายของเอเบิลปากเกร็ดเราได้นะครับมิตซูเอเบิลปากเกร็ดเราพร้อมยินดีให้บริการทุกช่องทางนะครับยังไงถ้าชอบฝากกดกระดิ่ง Subscribe ในช่องทางมิตซูปากเกร็ด Channal เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการอัปโหลดคลิปต่อไป ฝากตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม